เคยสงสัยไหมว่า คนสมัยก่อนเก็บอาหารกันอย่างไร ก่อนจะมีตู้เย็น ชีวิตไม่ง่ายอย่างที่คิด ในอดีต การเก็บรักษาอาหารเป็นเรื่องท้าทาย ผู้คนใช้วิธีการต่างๆ เช่น การแช่แข็งในน้ำแข็ง การหมักดอง หรือการตากแห้ง เพื่อยืดอายุอาหาร ตู้เย็นเครื่องแรกถูกประดิษฐ์ขึ้นในช่วงกลางศตวรรษที่ 19 โดยใช้หลักการของการระเหยของสารทำความเย็น ต่อมาได้มีการพัฒนาตู้เย็นที่ใช้ไฟฟ้า ซึ่งมีความสะดวกและมีประสิทธิภาพมากกว่า ตู้เย็นช่วยให้เราเก็บรักษาอาหารให้สดใหม่ได้นานขึ้น ลดการเน่าเสีย และช่วยให้เรามีอาหารที่หลากหลายให้เลือกรับประทานได้ตลอดเวลา เทคโนโลยีตู้เย็นยังคงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีการเพิ่มฟังก์ชันต่างๆ เช่น ระบบกำจัดกลิ่น ระบบควบคุมความชื้น และระบบทำน้ำแข็งอัตโนมัติ ตู้เย็นไม่ได้เป็นเพียงแค่อุปกรณ์ทำความเย็น แต่เป็นเครื่องใช้ที่สำคัญที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิตของเรา